จากฟุตซอลมาสู่ฟุตบอลไทยลีกนะครับสมุทรปราการเป็นทีมที่ทุกคนอยากจะเจอครับเพราะว่าไทยลีก 23 นัดสมุทรปราการชนะ 0 ครับ เสมอ 1 นัดครับแพ้ 22 นัดเสียไป 85 ประตูเท่ากับว่าแต่ละนัดเขาจะโดนคู่แข่งล่อประมาณ 6 ลูกนะครับและสมุทรปราการปวดหัวเลยครับเพราะโปรแกรมต้องเจอกับแชมป์เก่าเมืองทองเกมนี้จะโดนกันกี่เม็ดชมครับ เมืองทองนะครับโดนลงโทษฮะแฟนบอลทำตัวไม่น่ารักเท่าไหร่นะฮะในชุดแดงก็เลยอดเล่นในบ้านไปใช้สนามกลางที่ราชมังแต่สมุทรปราการคุณผู้ชมดูครับซัดนำก่อนครับ ฟาริดมัตโซนะฮะ โชว์เข้าไปลูกนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับนี่แหละครับทีมที่อันดับแย่ที่สุดแต่ลูกยิงแบบนี้โอ้โหกองกลางวัย 30 นะครับแต่เข้าครึ่งหลังครับเมืองทองบอกเห็นบ้างขอบ้างครับเฮอร์เบอร์ตี้ ฟาร์นันเดสตัวรุกบราซิลนะฮะ ซิลเข้าไปครับ3-1นะครับเมืองทอง พลิกกลับมานำนะครับ แล้วก็เหลือ 20 นาทีครับเมืองทองนำอยู่ 7-1 ธีรศิลป์จับขวายิงด้วยซ้ายนะฮะเป็นนักเตะไทยที่ยิงเยอะสุดในไทยลีกครับยิงไปลูกนี้เป็นลูกที่ 12 นะครับทำให้เขาเป็นดาวซันโวอันดับที่ 7 ครับใครๆก็อยากเจอสมุทรปราการครับกองหลังยังหล่อนี่ฮะกองหลังแหวกเข้าไป 3-4 คนครับทริสตองโดครับ เมืองทองชนะผมไม่ได้อ่านสกอร์ผิดนะฮะเมืองทองชนะสมุทรปราการไป 9 ประตูต่อ 1 นะครับ <laughs> เป็นทีมที่ทุกคนอยากเจอนะฮะก็น่าจะทำสถิติ น่าจะเสียทะลุ100ประตูได้นะครับในฤดูกาลเดียวนะฮะตารางครับเมืองทองมีอยู่52แต้มนะครับตามบุรีรัมย์อยู่4แต้มยังเหลืออีก10นัดนะครับเดี๋ยวรู้กันใครจะเป็นแชมป์ไทยลีกนะครับ